อ่ะอ่ะนะคะ ไหนๆเราก็ยังอยู่ใน
อะไรอ่ะปากตะกร้ายัง
ยังไม่ได้ปัก
พี่ฝากเดินยังไม่กดให้
อ่ะไหนๆก็อันนี้ยัง relate กับเหตุการณ์ที่เราไป support ภาคใต้เหมือนค่ะ อันนี้จะเป็นแบรนด์ power bank ของอาซากินะคะ
อ่า
หมื่นแอมป์เหมาะกับสถานการณ์ประมาณนี้เผื่อมีแบรนด์ไหนสนใจอยากจะหาสินค้าไป support
แต่แต่นี้เขาเขาเคยมีคนเคยแกะแล้วใช่ไหมข้างในเป็นไงไม่รู้
มีมีมีของอาซากิแบรนด์ที่เคยเข้าหูฟังกัน
เอาหูฟัง
แบรนด์คนไทยที่มาออกเรียบร้อย
มีมอกนะ
นี่ค่ะ
ครับผม
อ่าของมีมอกโอเค อันนี้คือ power bank เหรอ
เป็น power bank ครับผม
power bank หกหมื่นแอมป์นะคะ
หกหมื่นแอมป์เหรอ
ปกติอยู่ที่ราคาสองห้าเก้าศูนย์นะคะ
จากราคาอะไรนะ
จากราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ
จากราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ
ใช่ ตอนนี้ในร้านที่การเหลืออยู่เพียง
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท หกหมื่นแอมป์
อันนี้ใช้ได้เป็นวัน
หายไปไหนหมด
โอ้ยอันนี้ข้ามวัน หกหมื่นแอมป์อ่ะ
มาจ้ะ
ใครใครเอาไมค์ของทีมงานไป
เหลือตัวเดียวแล้วตอนนี้
โอ้โห เดี๋ยวผมลองใช้หน่อยดิ อ้าว ผมถูกไหมเนี่ย
หกหมื่นแอมป์นี่มันชาร์จได้กี่
หกหมื่นแอมป์
โทรไอโฟนอ่ะมันจะสี่พันกว่าใช่ไหมคะ
อ่า
ชาร์จได้สิบกว่ารอบเลยประมาณ
ใช่
อันนี้หลายรอบนะ หกหมื่นแอมป์
อ่า
ผมถามนี้ หกหมื่นแอมป์ เอฟ ซี ผมบอกหน่อยซิว่ามันสามารถชาร์จได้ทั้งหมดกี่รอบอะ
ปกติหมื่นแอมป์จะสามรอบ
จาก สองพันห้าร้อยเก้าสิบ เหลือ หนึ่งพันสองร้อยเออเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท
ประมาณสิบห้าบาทค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า
ชาร์จได้พร้อมกันถึงห้าเครื่องเลยนะคะ
เหรอ
นี่ไงป๊าป๊ามันมีหลายรูชาร์จเนี่ย ทุกคนสามารถเสียบสาย ยู เอส บี ได้เนี่ยสี่สี่เครื่องเลยนะทุกคน แล้วตอนนี้คือ หกหมื่น แอมป์แล้วยี่ห้อเขาไม่ได้เป็นยี่ห้อ no name นะอาซากิคือ
สกี
อาซากิคือ
ถึงสิบห้ารอบ
สิบสองถึงสิบห้ารอบ
สิบสอง
สิบสองถึงสิบห้ารอบ
แล้วก็ได้ถึงห้าเครื่องเลยนะคะสำหรับตัวนี้
เข้าป่าได้เลยอ่ะ เข้าป่าได้ยาว
เหมาะเหมาะสำหรับสถานการณ์แบบที่พี่กันไปเจอมา
คนนึกว่าถือลำโพงเลยเนี่ย
เออตอนแรกคิดว่าเป็นลำโพง
กับพี่กันมากเลย
หรือว่า power box power bank
มีไฟฉายในตัวด้วยนะคะ แล้วก็มีหน้าจอเป็น
มีไฟฉายด้วยเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็สามารถชาร์จเร็วได้ ยี่สิบสอง วัตต์เลยนะคะสำหรับตัวนี้
ฟ้าซะด้วย
เป็น fast charge ด้วยนะทุกคน
ใช่ใช่ใช่มี
เอางี้เวลาตอนเนี้ยคือนั่งตอนเนี้ยประเทศไทยของเราอ่ะเกิดภัยพิบัติกันเยอะบ่อยใช่ไหมแล้วก็บ้านใครที่แบบเป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยง อันเนี้ยควรซื้อติดบ้านไว้ เพราะอะไรรู้ป่ะพอถึงเวลามันได้ใช้จริงไงทุกคน อันเนี้ยคือชาร์จได้เป็นสิบรอบ อย่างน้อยอ่ะก็ทำให้ทุกคนขอความช่วยเหลือได้ในเวลาที่แบบเกิดเหตุการณ์แบบฉุกเฉิน
มันต้องมีแบต
อ่า
แบตมือถือหมดที่ทำอะไรไม่ได้เลยนะ
ทำอะไรไม่ได้เลยพี่เบนซ์
เหมือนเหมือนแบบมีแบบนี้เหมือนต่อต่อชีวิตเลยนะพี่
ใช่เนี่ยคือชีวิตหนึ่งเลยนะ
เหมือนมีความอุ่นใจนะพี่หมิวนะ
ใช่เพราะว่า
ทำให้อุ่นใจ
ตอนที่หมิวแพ็คถุงยังชีพอะหมิวหย่อนอันนี้ไปให้ด้วยนะ แต่ว่าเป็นอันเล็กอ่าเพราะเราเพราะเราเชื่อว่าไอ้พวกเนี้ยมันจะช่วยชีวิตทุกคนได้
ครับ
เพราะอย่างน้อยทุกคนจะได้ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือได้ทุกคน อันเนี้ยมันถือว่าเป็นปัจจัยสี่ในชีวิตนะ เพราะฉะนั้นซื้อติดบ้านไปไว้นะคะ มีไว้อุ่นใจนะจ๊ะ
มีกี่สีเนี่ย
น่ากดว่ะสีเหลืองสวยมากเลยดูดิ
เออสีเหลือง
พี่กันายหน่อยครับพี่
เหลือง
อันนี้
สีดำแล้วก็สีขาว
สามสี
ของที่พี่กันใช้ประจำมาเนี่ยทำหายบ่อยด้วย
อันเนี้ย power bank เนี่ยผมใช้บ่อยมาก แล้วผมเป็นคนที่แบตหมดค่อนข้างค่อนข้างบ่อยนะแต่ถ้าลูกนี้เนี่ยโอ้โหไม่มีหมดหรอกหมดมันจะคงไม่ได้ชาร์จไม่ได้อย่างเดียวคือหาย
ระวังอย่างเดียวคือระวังหล่นไฟขา
ใช่
หกหมื่นมิลลิแอมป์อ่ะ
ไม่หายแน่นอนรุ่นนี้วางไว้ไหนก็เจอ
โอ้โหหกหมื่นแอมป์
สองพันห้าร้อยเก้าสิบนะคะ วันนี้สุดพิเศษเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า
โอ้โห
ได้เลยทุกคน
ห้าร้อยเก้าสิบ
ส่งฟรีด้วยนะคะ
เฮ้ยแล้ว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 ได้คูปองเหลือพันสอง
มีคนก็ถามหูฟังด้วยนะ
อาซากิใช่ไหม
ใช่
อาซากิใช่ไหม
มาป่ะวันนี้
วันนี้บลูทูธไหมหู
น่าจะไม่มีมาเขาเอาเขาแวงมาอย่างเดียว
วันนี้มี
เอา power bank มา
power bank มาก่อน
อันนี้ฝากมาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ แต่นี้อันเนี้ยสองพันห้าร้อยเก้าสิบ นะ เป็น fast charge ปกตินะ เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า
เออ
เป็นผมผมก็ชอบใช้ feeling นี้นะ ผมจะมีลูกแบบนี้อยู่ลูกหนึ่งแต่จะไม่ใช่อันนี้หรอก แต่ หกหมื่นเนี่ย ถือว่าเยอะมาก ไม่เคยเจอ
เยอะเยอะ
ไม่เคยเจอ
ผมเคยเห็น
นี่น่าจะครั้งแรก
อ่า
มีรับประกันสินค้าหนึ่งปีด้วยนะคะ
หนึ่ง
โอ้
ถ้าซื้อถ้าซื้อไปเนี่ยใช้ได้เลยไหมหรือว่าต้องชาร์จก่อน นี่อันนี้คือชาร์จมายัง
แนะนำค่ะแนะนำว่าให้ชาร์จก่อนอีกรอบนึง
ควรชาร์จอีกรอบหนึ่ง
ชาร์จก่อน
ควรชาร์จก่อนครับ วันนี้มีการน้ำไม่มีคนถาม
อ่านี่ทุกคนอันนี้มี สาม สีนะคะ มีสีขาวสีดำแล้วก็สีส้ม ทุกคนสามารถเลือกได้ได้เลยนะจ๊ะว่าจะเอาแบบไหนเอาสีไหนนะจ๊ะ
มีมีตัวอื่นไหมมีตัวอื่นไหม
อาซากิเหรอ
มีอีกไหม
ของอาซากิเหรอครับ
อ๋อเอาโอเค
นะ
มาตรงนี้ในกล่องมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะกล่องหน่อยสิ
ลองแกะเลย
ขอดูหน่อย ขอดูกล่องหน่อย
หกหมื่นมิลลิแอม
หกหมื่นมิลลิแอม
ชาร์จได้สิบสองถึงสิบห้าทีอ่ะ
นี่ทีนี้เราจะได้รู้แล้ว
ปกติลูกละหมื่นแอมป์เนี่ย เราซื้ออยู่มันเท่าไหร่
ลูกละหมื่นแอมป์ก็หลักพันอยู่แล้วนะ
ใช่ไหม
หรืออย่างผมก็
หลักละสามร้อย
พันก็มีซื้อแบรนด์ดีๆอ่ะ
ค่ะประมาณนี้
ฮะ
แอมห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบอยู่ประมาณหนึ่งหมื่นแอมป์
สวยนะ
อุ้ยสีขาวสวยว่ะ
เออ
ทุกคน
ขาวดำเหลือง
สีขาวมันตู้คอนเทนเนอร์เลย
เออ
เฮ้ยสวยว่ะ สีขาวดูดี
ไม่หายแน่เนี่ย
นี่ด้านหลังมีมอกด้วย เฮ้ยนี่สวยสวย
แล้วชาร์จพร้อมกันได้สี่ห้าเครื่องเลยนะฮะ
สีขาวน่าซื้อนะ ถ้าใครกำลังต้องการ power bank
เป็นเหลืองถ้าอยากดู
สองพันห้าร้อยเก้าสิบ เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า
นี่เลยค่ะ
เฮ้ยสวย
พี่การลองชาร์จดูมันเขามีแบตมา
ตู้คอนเทนเนอร์เลย
เต็มร้อยนี่
มีแบตมา ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทุกคน
เออเขาเต็มมาให้แล้ว
เออ
มีแบตใส่มาเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์
นะคะแอบบอกนะคะว่าราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ได้แค่ หนึ่งร้อย กว่าตัวเท่านั้นเอง ต้องรีบกดนะคะ
โอเค
อ่า
ราคาเนี้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า มีร้อยตัว
ใช่ค่ะ
ใครกดทันก็โชคดีของท่านไป
ค่ะ
จาก สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ถ้ากดไม่ทันกลับไปราคาเดิม แล้วกดออกมาปุ๊บมีแบตเลยใช่ไหม
เออ
มีแบตเลยครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
เป็นชาร์จไว มีไฟฉายในตัว ไฟฉายต้องเปิดทางไหนวะ
สองทีป่ะครับ
เขาชาร์จไว้ให้เรางี้ดีนะเผื่อเราซื้อไปใช้ใช้ได้เลย
ใช่ค่ะแต่ก็คือแนะนำว่าให้ชาร์จอีกรอบหนึ่งดีกว่าเพื่อกระตุ้นไฟให้ให้มันแบบเต็มที่
อืม
แต่ถ้ารีบก็ใช้ได้เลยอ่ะ
อ่า
ชอบสีเหลืองอะสีเหลืองสวย
กดค้างกดค้าง
คืออันเนี้ยคือ
อ๋อมีไฟฉายด้วยนี่
ไฟฉายกดค้าง
ราคาดีมากนะทุกคนเพราะล่าสุดอะหมิวอะไปกดแต่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะยี่ห้ออื่นก็คือซื้อมาสองหมื่นแอมป์เนี่ยคือไปปาไปแล้วนะเก้าร้อยกว่าบาท
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้คือหกหมื่นนะทุกคน
เออหกหมื่นมิลลิแอม
หกหมื่นหกหมื่นคือ
เพิ่มมาสองร้อยกว่านี่คือ
เฮ้ยแล้วตรงปก
แค่เพิ่มมาแค่สองร้อยกว่าบาทอะ
อันนี้ มีคนเขาบอกว่าเหมาะมากไปแคมปิ้ง
ใช
เออ
และเนี่ยส่ถานการณ์ไม่ว่าจะน้ำท่วมหรือว่าซื้อติดบ้านเนี่ยผมว่าดีนะเราเนี่ยซื้อของแบบนี้เวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน
มีไฟด้วย
ห้าหก
แต่หนูว่าสว่างอยู่นะ
วัน
อืมถ้ามันมืดอ่ะ
โทรศัพท์เรายังมีแบตอยู่เพราะอะไรครับเวลาเขาตัดสัญญาณเนี่ยแล้วสัญญาณกลับมาแบตเราหมดจบแล้ว
ใช่
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องมี power bank
อืม
power bank ตัวเล็กๆมันก็ใช้ได้แป๊บเดียวครับรอบหนึ่งสองรอบก็หมดแล้ว
อืม
ครับ
หมดแล้ว
นะแต่เจอตรงนี้ นะเจอเลยครับนะตอนนี้เนี่ยนะตัวใหญ่เลยนะหกหมื่นแอมป์
ใช้ที่เป็นอาทิตย์อะพี่นะ
หกหมื่นมิลลิแอม
หกหมื่นมิลลิแอมป์เออโทษมิลลิแอม
เป็นมิลลิแอมเป็นมิลลิแอมครับ
โทษโทษโทษ
นะคะจะครบจำนวนแล้วนะคะ
อ่า
เฮ้ยจะหมดแล้วนะ
สำหรับหนึ่งร้อยเค
อ่
อืม
รื่องแรกนะคะกับ
า
อ้าว
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทจาก สองพันห้าร้อยเก้าสิบ
ใช่แล้ว
นะครับโอ้มีคนบอกว่าอุดหนุน เพราะคุณกันไปช่วยน้ำท่วมหาดใหญ่
อันนี้น่ากดว่ะ
อืมขอบคุณค่ะ
ถือว่าส่งต่อให้ไปช่วยคนต่อครับ วันนี้มีการน้ำไหมเขาถาม กำลังมา อ่าโอเคครับทุกคนมีเวลาให้ทุกคนกดตอนนี้สามสิบวินาที
ครับ
สามสิบวินาทีครับสำหรับ power bank นะขนาดใหญ่นะกดได้เลยครับตอนนี้ผมก็ชาร์จแล้วล่ะ
อ่า
นะเสียบชาร์จอยู่นะครับ
เขามีสายให้ยกอย่างนี้ด้วยนะสายอะเป็นสายซิลิโคนนะทุกคนแล้วสีเนี่ยมีสามสีให้เลือกเลยแล้วแต่นะคะว่าทุกคนจะชอบสีไหนสีเหลืองสีขาวสีดำเลือกได้เลย
นะ จะ จะสาย สายผมแนะนำอย่างนี้ คือโทรศัพท์เนี่ยถ้าท่านมีสายอยู่แล้วผมแนะนำให้หาสายของท่านมาชาร์จน่าจะง่ายกว่าเพราะว่า
ใช่
อันนี้อันนี้ในมุมผมนะ
อืมสั้น
มันอาจจะสั้นไปนิดนึง
ครับ
นะครับสั้นไปนิดนึงเวลาใช้มันติดลำบาก
ครับ
นะควรหาสายของเราที่เป็นสายยาวๆเนี่ย มาเสียบนะครับน่าจะ work กว่า
โอ้ยเดี๋ยว
เพราะว่า
ที่แถมให้น่าจะเป็นสาย
นี้สาย
ตอนนี้
ฉุกเฉิน
ใช่ใช่ค่ะ
ขึ้นเป็นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบ
ครับ
อืม
นะครับ
แต่ชาร์จเดี๋ยวนี้ไม่แพงแล้วสามเมตรเนี่ยโอ้โหไม่กี่บาทเอง
นะ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ
แล้วถ้าเกิดว่าสายรุ่นใหม่อะมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ มันจะเป็น Type C ไม่ต้องกลัวนะทุกคนมันมีช่องเสียบสำหรับ Type C ด้วยอ่าหรือว่าใครไม่สะดวกมีเป็น
เออ
ยู เอส บี ตรงนี้ก็มีเหมือนกัน ยู เอส บี เนี่ยจะมีสี่ช่อง ถ้า Type C เนี่ยจะมาสองช่องนะคะ ทุกคนสามารถเลือกได้
อันนี้มีประกันไหม
มีประกันหนึ่งปีค่ะ
โอ้โห
โอ
มีประกันหนึ่งปีนะครับ
้
คือ
power bank มีประกันหนึ่งปี
คือเราสามารถชาร์จได้พร้อมกันหลายหัวเลยนะ
พร้อมกันเลย
จริงๆ หนูว่าประมาณหกเลยนะคะเนี่ยเพราะว่า
ใช่
เออ
Type C อ่ะสองแล้วก็ ยู เอส บี อีกสี่เท่ากับชาร์จพร้อมกันเนี่ยคือหก
หัว
ผมซื้อไว้เลยเพราะเบนซ์ชอบยืม power bank ผมตลอด
เฮ้ยพูดให้เขารู้ดิเออ
เออ เออเจอหน้าที่ไรพี่พี่มี power bank เออเบนซ์ซื้อกี่เลย
ไม่พี่ซื้อไปนะเดี๋ยวจะได้ยืมลูกนี้
iPhone iPhone เสียบได้ไหมอันนี้
เออ
ได้นะคะ
ได้อยู่นะ
ได้นะ
ได้ได้ได้เพราะว่ามันเป็น
ได้นะเพราะเพราะไทซีไทซี
Type C Type C ก็เสียบได้ทุกคน
ได้หมดได้หมด
เออ
รองรับได้ทุกระบบค่ะไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่าเป็น
อ่า
เออ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
อันนี้เสียบลำโพงก็ได้พัดลมก็ได้ได้หมด
อ่าใช่ได้หมดเลย
เราอะกดเลยกดเลยดีกว่า
เพราะว่าทุกคนเห็นไหมหัวมันอ่ะมันจะมีได้ทั้ง ยู เอส บี และ Type C ถ้าเกิดว่า iPhone เนี่ยรุ่นใหม่ๆอ่ะจะเป็น Type C สามารถเสียบได้นะคะอ่าเป็น fast charge ด้วยอ่าชาร์จเร็ว คือตอนนี้ถ้าเกิดว่าชาร์จเนี่ยตีไว้ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า รอบนะคะอ่าที่ชาร์จได้ เพราะฉะนั้นซื้อติดบ้านไว้เลยค่ะได้ใช้แน่นอน
ครับผม
อ่า
ครับ อ่าเดี๋ยวผมขึ้นตะกร้าทิ้งไว้ให้สำหรับใครที่ต้องการของนะเป็น power bank นะครับก็สามารถกดได้
ค่ะ จ้า
นะครับก็ขึ้นตะกร้าทิ้งไว้ให้ก็ใครที่มุดตะกร้าดูก็เชิญนะครับ
อ่าขอบคุณอาซากิครับ
อ่าโอเคขอบคุณครับอาจารย์กิครับสวัสดีครับ
อาซากิครับผม
เอาออกเลยไหม
โอ้หนักเลย
ครับ
นะ
ได้เยอะอยู่นะ
เดี๋ยววางไว้ตัวหนึ่งก่อนรอตะกร้าใหม่มาก่อนอ่าของใหม่อะไรมา
มีกุนเชียงไหมวันนี้
แล้วแล้วอันนี้ได้ไหมอ่ะ ได้ไหมของเขาแก้ได้ไหมน่ะ
เอ้า
ครับ
ปากอะ
ได้ค่ะได้
มายัง
เหมือนเห็น กุนเชียงมาพอดี
เหมือนตะกร้าเขาน่าจะมีปัญหา
โอ้โห เจ้าโปรดของเราพี่
คุณเชียงขอยืมกล่องไว้
อันนี้ทอดแล้วเหรอแม่ ทอดแล้วใช่ไหม
ทอดแล้ว
โอเค
ได้แล้วกินได้เลย
นี่กุนเชียงมาพูดถึงมาเลยเนี่ย
ขอยืมค่ะกิน
โอเคมา
ไม่เห็นจริงอ่ะ
เจ้าไหน
เจ้าเดิมเจ้าหลักของเราเลยพี่
อันนี้ช่วย
เริ่มว้าว
เฮ้ยพี่ตัวจริงมาป่ะวันนี้
อันนี้ อันนี้มีช่วย
มา
โอ้โหสวัสดีครับ
ส่ง ขับเราด้วยเหมือนกันค่ะ
อันนี้คือส่งของไปลงภาคใต้กับเราด้วยนะคะ
มา
ใช่ค่ะ
อ่า
อ๋อ
แบรนด์ช่วยสนับสนุนช่วยสังคมแบบนี้ทุกคนต้องอุดหนุน
นี่มา
นี่ยืนอ่ะ
นะ
ยืน
นั่งเลยค่ะ
อุ้ยขออันนี้หน่อยไหมไอ้ข้าวโอ๊ตเมื่อกี้เดี๋ยวกินกับกุนเชียงดีกว่า
ได้ค่ะ ข้าวสวยก็มีนะคะ จะเอาเป็นข้าวไหนดีข้าวได้ได้
โอ๊ต โอ๊ตโอ๊ต
ข้าวเลย
มา
ยืนดีกว่าแล้วพี่
ยืนมาไหม
ยืนยืน
ยืนดีกว่า
ก็จ้า
work เลยทุกคนกุนเชียงเจ้านี้ กดเลย
พี่เขากำลังหิวเลยพี่
ไม่ต้องรอเยอะ อร่อยครับ ขายตอนนั้นวันไหว แล้วราคาเนี่ย ทุกคนเอ๋ย พีคอยู่แล้วเจ้านี้ยังไม่ต้องพูดเยอะมีเวลาให้กดก่อนเลย กดเลยทุกคนกดเลยกดตอนนี้กดเลยอันนี้กุนเชียงขาย เป็น
เขาก่อนนี่เจ็ดพันบ้านหรือหมื่นบ้านพี่เขาก่อน
หมื่นบ้านเลยไหม รวมรวมหมื่นไหม
<laughs> ก็ครั้งครั้งที่แล้วที่ล่าสุดอะครับ
ครับ
ลืมเปิดลืมเปิดปลายทาง
เอาเหรอ
ไม่งั้นมันก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไหลไปมาก
อืม
อ๋อ
โอ้โหแต่ได้ไป
ตอนนี้อร่อย
สองพันกว่านี่ก็โอเคแล้วแหละเพราะว่าเราเขาลืมเปิด
อืม
อืม
หลังบ้านลืมเปิดลืมเปิดปลายทางก็เลย
ครับ
ขอขอเนี่ยเมื่อกี้
ไม่ได้ไหลไปขนาดนั้น
นี่มาแล้ว
ไม่ให้ไม่ให้ ข้าวโอ๊ต
โอ้
อ๋อโอเคโอเค
พี่ มาทั้งหมดสองสองรอบแล้วนะ
เดี๋ยวเนี่ยให้เอ็นก่อนก็ได้
ใช่ใช่ใช่ครับ
สองรอบแล้ว
สองรอบแล้ว
โอ้ย ทุกรอบทะลุพันบ้านทะลุหลายพันบ้านหมดเลย
<laughs> ก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนแหละ
อ๋อนี่อยู่ในชามไหม
เราเราอยากให้ทุกคนได้กินราคาดีๆไง
อืม
แล้วก็มาช่วย support คุณกันเห็นว่าเราแบบ
อืม
อืม
โอ้โหคุณกันแบบเหนื่อยไปลงไปช่วยอะไรตั้งแต่วันแรกๆนี่เราก็แบบ
ครับ แล้วรอบนี้พี่ก็ไปช่วยพี่กันที่โอ้โหไปช่วยด้วย
ได้เพราะว่า
ได้ด้วย
เพราะว่าโรงงานที่ที่เป็นคู่ค้ากับเราเนี่ยเขาติดต่อมา
ครับ
เขาเห็นคุณกันไปขนาดนั้นอะไปเหนื่อยไปช่วยอะไรขนาดนั้นเขาติดต่อมาแบบเฮ้ยช่วยคุณเชียงเนี่ยช่วยสมทบทุนเนี่ยมาสามร้อยโลนะ
สามร้อยโลเลยเหรอ
สามร้อยนะที่ที่เอามาเนี่ยคุณเชียงสามร้อยแล้วก็ปลากระป๋องผมก็สมทบทุนไปสมทบไปอีก ยี่สิบลัง ก็นั่นแหละ ช่วยได้ไม่มากก็น้อยก็ช่วยกันไป
เนี่ยพี่แค่นี้คราวนี้ก็สุดยอด
ทุกคนกด
อืม
ราคาอะไรพี่มาบอกราคาเลย
อ่า ได้ครับปกปกติสามร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับห้าแพ็ค
ครับ
ห้าแพ็คสามร้อยเก้าสิบห้าอ่าตอนเนี้ยตอนเนี้ย
วันนี้เลยพี่
วันนี้เลยสำหรับไลฟ์คุณกันนะครับโดยเฉพาะเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท
เฮ้ย
หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทห้าแพ็ค
จากเกือบสี่ร้อยเหลือร้อยหกสิบห้าบาท
ร้อยหกสิบห้าบาทเฉพาะเฉพาะเฉพาะของคุณกันนะเฉพาะเฉพาะไลฟ์
โอ้โห
เฉพาะไลฟ์ผม
ของคุณกันนะราคานี้ไม่ได้
ถ้าใครกดไปสองเซตตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามเซตละหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท
เฮ้ยจริงเหรอ
จากปกติจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบอ่าหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทหนึ่งเซต
ทุกคน
ตอนนี้กดไปสองเซต
โอ้รีบเลยนะ
ร้อยสามสิบห้า
กดง่ายกดสิบห่ออ่ะ
กดสองเซตไปเลย
กดสองเซตทุกคนจากปกตินะห้า ห้าแพ็ค
ครับ
ห้าแพ็คเนี่ยอ่ะผมเรียงนี้กัน
อืม
ห้าแพ็ค
อ่ะช่วยถือ
อ่า
ห้าแพ็คอ่ะ
ครับ
จากปกติห้าแพ็คนะคะในราคาสามร้อยเก้าสิบห้าบาท
ครับ
และมาวันนี้ในไลฟ์คุณกันนะคะเอาไปเลยค่ะร้อยหกสิบห้าบาท
ส่งฟรีไหม
ส่งเปิดส่งฟรีค่ะ
มีปลายทางไหม
มีปลายทาง
ส่งฟรีมีปลายทางกดครับทุกคน
วันนี้เป็นกุนเชียงหมูนะคะเนื้อแน่นมันน้อยไม่หวานเลี่ยนเป็นกุนเชียงหมูเกรดเอทอดกับน้ำค่ะทุกคนค่ะกินอะไรกินกับอะไรก็อร่อยอร่อย
ถ้าสั่งชุดเดียวนี่ตกแพ็คแพ็คละสามสิบสามบาท
ใช่ค่ะสามสิบสาม
ถ้าสั่งสองชุดเป็นสิบแพ็คเนี่ยโหกลายเป็นจากร้อยหกสิบห้าเหลือแค่ร้อยสามสิบห้าบาทเอง
เหลือร้อยสามสิบห้าทุกคนกดกดเลย
ซื้อสองเซตจ่ายแค่สองร้อยเจ็ดสิบบาท
โอ้โหไม่ต้องคิดแล้ว
ผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าโอ้โหสุดยอด
ได้สิบแพ็คในราคาสองร้อยเจ็ดสิบบาทตกแพ็คละยี่สิบเจ็ดบาทค่ะลูกค้าค่ะ
อือหื
กดไปได้เลยนะคะกดสองเซตไป
คุ้ม
กดได้กดเลยนะ
ได้ไปห้าแพ็คนะทุกคนค่ะได้ไปห้าแพ็คในราคา
คุ้ม
ร้อยหกสิบห้าบาทนะคะเป็นกุนเชียงหมูเกรดเอเนื้อแน่นมันน้อยไม่หวานเลี่ยนทอดน้ำได้นะคะทำกับ
ทอดน้ำด้วย
ทุกอย่างมากทุกคนค่ะ
ทุกครั้งที่ไลฟ์ผมรอแบรนด์นี้เลยนะเพราะรอเขาอร่อยจริงอ่ะ
อร่อย
ติดใจนะอร่อยนะพี่เป็น
นะคะ
โบ้ฟู
นะคะเหลือราคาเก้าสิบห้าบาทนะคะ
หนึ่งแพ็คเหลือเก้าสิบห้าบาทกดเลยทุกคน
เกินไป
ห้าแพ็ค
เก้าสิบ
อืม
ห้าแพ็คเก้าสิบห้าบาท
ออเดอร์เท่านั้นนะคะ
หนึ่งร้อยออเดอร์
ช่วงนี้
ห้าแพ็คมีเก้าสิบห้าบาท
เป็นของฝากได้
อันนี้ TikTok ช่วยนะ TikTok ช่วยนะทุกคนห้าแพ็คเก้าสิบห้ากดเลยครับรออะไรห้าแพ็คเก้าสิบห้าบาทตอนนี้รออะไร จากปกติห้าแพ็คสามร้อยเก้าสิบห้า
ใช่ค่ะ
อันนี้คือโค้ดพิเศษเฉพาะช่องผม ใครดูอยู่ทุกคนช่วยกันกด repost ช่วยกันกดแชร์นะเพื่อเรียกคูปองมาเยอะๆหน่อย ให้ TikTok ก็ดูกด repost กดแชร์มาเยอะ repost กดแชร์เร็วๆเร็วๆเร็ว
เพราะว่าถ้าสมมติว่าจบไลน์นี้ก็ไม่ได้ราคา
ราคาขึ้นเท่าเดิมเลยนะ
ไม่มีแน่
แน่ๆไม่ให้
กด สามร้อยบาทแล้วทุกคนเร็ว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 กด repost กดแชร์ใครที่เข้ามา repost แชร์ครับ เรียกโค้ดเรียกโค้ดมามาเร็วเร็วช่วยๆกัน
เจ้านี้มาไม่เคยพลาดใครก็ชอบอันเนี้ย
ได้ไปห้าแพ็คในราคาร้อยหกสิบห้า
มา
บาท
เอาเลยนะ
โอ้โหห้าแพ็คตอนนี้ เก้าสิบห้า
โบฟูโบฟูฟูเอ้โบฟู
ตกลงแกชื่อบูหรือโป้นะ
โบฟู
ได้ได้ได้ตามสะดวก
บูบูจะไปผวนทำไม
คูปองหมดแล้วนะคะ
อืม
ยอด
แม่บอกแล้วว่าให้เฝ้ารอชมให้
ทุกคน
นะคะ
รอโค้ดมาเรื่อยๆ ตอนเนี้ยนะโค้ดโค้ดจะเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยอย่างเมื่อกี้ทุกคนเห็นป่ะสามร้อยเก้าสิบห้าเหลือ เก้าสิบ กว่า กดติดตามไว้ครับ ท่านเฝ้าไว้เลย เดี๋ยวโค้ดมันจะมาเรื่อยๆเรื่อยๆ กดติดตามไว้อย่างเดียวเดี๋ยวมันจะมา คนที่ดูอยู่ ตอนนี้นะครับกุนเชียงจาก สามร้อยเก้าสิบห้า ห้า แพ็คเหลือ
ร้อยหกสิบห้า
ร้อยหกสิบห้า บาท